รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีณวัดเสาธงทอง พระอารามหลวง โดยทางวัดมีการแจกรถยนต์ รถเก๋งซึ่งเป็นของขวัญให้ผู้โชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ที่วัดเสาธงทองพระอารามหลวง ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พระครูสิริจริยาภรณ์รักษาราชการแทนเจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง พระอารามหลวง รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีเป็นประธานสงฆ์พิธีสวดมนต์ข้ามปี และมี นายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โอกาสนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งประกอบด้วย นายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นางสาวมยุราสุทธิพิบูลรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี รักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย สำหรับการจัดสวดมนต์ข้ามปีแจกรถยนต์ รถเก๋ง ซึ่งเป็นของขวัญจากเทวดา ให้ผู้โชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2567 โดยได้จัดพิธีบวงสรวง แขวนโคม ห่มผ้าบูชาหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 3 วา สูง 4 วา 2 ศอก ถือเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลพบุรีมาแต่ช้านาน ประดิษฐานณพระวิหารวัดเสาธงทอง พระอารามหลวง เป็นวิหารที่สร้างมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา กิจกรรมได้มีการออกโรงทานแจกรถจักรยานยนต์และรถเก๋งให้ผู้โชคดี เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ แจกหนังสือสวดมนต์ ผ้ายัน ผลไม้มงคล เป็นของขวัญปีใหม่ทั้งนี้ เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยมีพระสงฆ์และผู้เข้าร่วมพิธี เจริญพระพุทธมนต์ข้ามปี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติไปจนถึงเวลา 1 นาฬิกาของวันใหม่ครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิตติเหล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ